โอเคครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Poppy Playtime กันอีกแล้วนะผมก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูในคลิปที่แล้วก็ไปดูมุมขวาบนนี้ได้เลยนะ โอเคมาเรามาต่อกันเลยดีกว่าทางนี้ปะผมว่าน่าจะใช่สไลด์ลงไปเลย ข้างล่างมันมีอะไรวะทุกคน อุ้ยโหลดฉากแป๊บนึง อุ้ยเสียงโทรเสียงโทรศัพท์
Hey, are you all right? No ouchies or lost body parts? <sighs> I'm really glad you're okay. I don't want to lose any more friends to this place.
อืม
Hey, did you see the shrine? CatNap made it for the prototype. See,
อืมอืมเห็น
before CatNap turned into CatNap, I guess there was some pretty serious accident. He almost died, but they say that the prototype saved his life,
อ๋อโปรโตไทป์ช่วยเอา ไว้
giving up his own freedom in the process. In Catnap's eyes, the prototype is a superhero and has saved this place. So CatNap treats him like a god, killing everyone that opposes him, us included, if we're not careful. That shrine, did it scare you? If you thought that was terrifying, just wait until you see the real thing.
ไม่กลัว
Anyways, we're really close to the end. I sent you a new key.
อ่า
You're going to the counselor's office instead. It's not ideal, but it should have enough juice. If you can get that generator going and plug it in, I think we'll be done. And keep your eyes open for CatNap. Every shadow and every flickering light is a hiding spot. He always stalks his prey first. He'll take away anything you have to defend yourself. And when you're at your most vulnerable, he'll kill you. CatNap lives for the hunt. Good luck. Talk soon.
ตอนนี้เหมือนว่าโอลี่เขาจะส่งกุญแจมาให้เรานะผมน่าจะที่เดิม ไหนครับกุญแจ โอเค กุญแจ กุญแจออฟฟิศ โอเค ตอนนี้นะครับผมเป็นไงบ้างเนี่ย อันนี้ยังไม่มีเลยยังไม่มีพลังงานเลยเพย์เฮาส์เนี่ย ส่วนออฟฟิศปะเราไปออฟฟิศกันดีกว่าเหมือนตรงนี้จะเป็นออฟฟิศนะครับทุกคน โอเค ไหน อ้าว เจอแบตเตอรี่แล้วครับทุกคน อันนี้ดึงได้ปะ เรียบร้อยครับผม อุ้ยกระตุกจริงนะเนี่ย อุ้ยผมว่ามัน มันเริ่มหนักแล้ว เรารีบไปจากตรงนี้กันก่อนดีครับ รีบไปจากตรงนี้ก่อน ไม่อยากอยู่แล้วเนี่ย อืม อันนี้ทางตันนะ ไปรีบไปรีบไปรีบไป เมื่อไหร่จะหายกระตุกวะเนี่ย เอ่อทำไม puzzle มันเยอะอย่างนี้ อันนี้ อุ้ย อุ้ยเชี่ย CatNap อุ้ยเมื่อกี้ CatNap มัน มันวิ่งอย่างไวเลยเมื่อกี้ CatNap อะ โอเคเราไปทางนี้กันก่อนครับผม อะไรเนี่ย run วิ่งวิ่งทำไม เอาดีๆทางยาวแบบนี้นี่แบบ ไม่ค่อยดีเลยนะ ผมว่าทางยาวแบบนี้ อันนี้อ้าวนี่ปะ อ๋อโอเค ไปกันต่อครับผม ชึบ อ่าทางนี้ก็โดดได้ save แล้ว save บ่อยชิบหายเลยเกมเนี่ย โอเค อ้าวเรากลับมาที่เหมืองกันอีกแล้วครับทุกคน อุ้ยหันหลังไปคือกระตุกเลยอะ ไปครับผมไปกันต่อ อันนี้มี puzzle อีกแล้ว ทำไมหันไปทางนี้แล้วมันกระตุกจังเลยเนี่ย เรา puzzle ของเราคือเราต้องแก้กันยังไง เรียบร้อยครับผม น่าจะได้แล้วอ่านี่ไงเป็นทาง ไปกระโดดไป ทีนี้แหละ ชึบอ่า อุ้ยชิบหายแล้ว ตรงนี้แหลกจริง ออฟฟิศนี่แม่งแหลกจริง เอาเป็นว่าผมตัดยาวๆเลยแล้วกันตรงเนี้ยถ้าไม่มีอะไรสำคัญนะนะ โอเคผมไม่อยากให้มันแหลกอย่ามองไปทางนี้ โอเค เปิด ชึบตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ตรงนี้ก็ดูเป็นห้องธรรมดาดีนะครับผม ก็ไม่มีอะไรปะ อืม โอ้โห กุญแจซ่อนโคตรเนียน กะไม่ให้หาได้เลยหรือไงเนี่ย อันนี้เนียนจริงบอกตรง มาครับผมเปิดกันเลยดีกว่าเปิดได้ใช่ไหม อ่าแหลกแหลกไหมแหลก เอาเป็นว่ารีบผ่านทางนี้ไปอุ้ย มุมนี้แหลกจริง อืม โอเคหายแหลกแล้ว มาครับผมตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าอันนี้ เหมือนจะขึ้นไปได้นะครับผม อย่างนี้ก็สวยดีไปทางไหนเนี่ย คือเราต้องไปทางนี้ใช่ไหมมันมันมืดจังวะ วิเชี่ยอะไรอะ หมอกเหรอ ไหนว่าหมอกไม่เห็นจะมีหมอกเลย อุ้ยจะบอกนะว่าบั๊กเนี่ย อุ้ยทุกคนเราดูดิ มองอย่างยาก แล้วคือต้องหาแบตเตอรี่ แบตเตอรี่แบตเตอรี่ตรงนั้นได้ปะ ตรงนั้นเหมือนจะมีแบตเตอรี่ อ๋อจากอันเดิมไง โอเค ทีนี้ก็เอามาใส่ตรงนี้ครับผม เปิดได้ยัง เปิดได้แล้วใช่ไหม โอเค เอามาใส่ตรงนี้ ได้ไหม เอาง่ายๆคือเราต้องรีบใช่ไหมนะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เปิดหมดทุกอันก่อน มีกี่อันกูเปิดหมดอะ แค่นี้ใช่ไหม มาครับผม อันนี้ โอเค แค่อันเดียว เริ่ม ชึบ ปึ๊บ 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 ให้ไว ปึ๊บ แล้วก็ห้องนี้ครับผม ห้องสุดท้ายอะ เรียบร้อยครับผม อันนี้เหมือนจะเป็น puzzle แบบเดิม โอเค น่าจะหมดแล้ว เอ๊ะ มันยิงตรงนี้ไว้ให้เราอยู่แล้ว อ๋อ ตรงนี้คือลิฟต์ใช่ไหม แล้วคือเราต้องทำยังไงล่ะทีนี้ โอเคครับทุกคนเรา save แล้ว แล้วคือยังไงต่อ เรามาเอาอะไรนะที่น่ะ ไปไหนวะ ไปทางนี้เหรอ อุ้ย ไปกันต่อครับทุกคน นั่ง อุ้ยเหมือนตรงนี้จะมีหมอกแดง ผมสัมผัสได้ถึงเอาไม่ใช่นี่หว่า <laughs> ไฟสีแดง ไม่ใช่จ้ะอุ้ยใช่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 หมอกแดงหมอกแดง ไปครับผมลงไป ย่อ ด้านหน้าจะมีอะไรรอเราอยู่แม่งเอ้ย ไปเปิดไปเลย ทางอย่างมืด คือต้องไปทางไหนไปทางนี้หรอ รัน นี่ไงแบตเตอรี่ครับผม ชึบปึ๊บไป เอา เอาเฮ้ยเหี้ย CatNap เอา ฮะ เดี๋ยวนะ แล้วคือยังยังไงเนี่ย หาดอกไม้ เดินไม่ได้ด้วย อุ้ยเรียบร้อยครับผม เราโดนมันเล่นแล้ว หมอกแดงเอ้ยหมอก หมอกแดงเต็มไปหมด
Do you have any idea what you're doing?
อุ้ยนี่มันภาคหนึ่งเลยนี่หว่าตรงเนี้ย ฮักกี้ จะเกิดอะไรขึ้นต่อจังหวะเนี้ย ไปครับผมหลอนต่อยาวๆ
Do you know what's happened here?
หึ อุ้ย CatNap เห็นปะทุกคนเห็นปะ CatNap แม่ CatNap แม่งยืนยิ้มอยู่ตรงนั้นอะ โอเคครับผมไปกันต่อ เสียงเด็กกรีดร้อง
Who we once were?
เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นการเรียนการสอนนะครับผม มีป่ะ CatNap แอบอยู่ตรงไหน เอ่อ
Do you see why we have to end this?
อ่าอัน นี้ Playtime ไม่ใช่ Playtime นี่ใช่ปะน่าจะ Playtime ครับผม เอ้ยไม่ใช่ Playtime Playhouse ไอ้เหี้ยที่นี่คือ Playhouse ครับผม จะพาไปไหนอีกอะ
Do you even know what's real?
ตรงนี้ ไอห้อง puzzle เมื่อกี้เนี่ย โอเควิฮากี้อุ้ยอย่ายิ้มอย่างนั้นสิแม่งสยองจริง แล้วมันยืนโบกมือให้เราด้วยครับทุกคน
No, you don't.
จำไหม ไม่จำ ใครโทรมา ไม่มีหน้ากากกันแก๊สด้วยมั้งเนี่ย อ้าว เฮ้ยไอ้ Prototype ใช่ไหม ฮะ โอ้เชี่ย CatNap แม่งลงทุนโทรมาหาเราเลย น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ไหนแล้วเราต้องไปไหน ออกได้ยังเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว อันนี้ใคร อันนี้
Something's gone wrong.
โอโอลี่
Grab the cord from the counselor's office and plug it in underneath the statue. We need to reach a hundred percent. Good luck.
อืม เดี๋ยวนะคือ โอ้ยมืด นี่ไง อันนี้ ปึ๊บ เอาออกมา ไปครับผม ไปชั้นใต้ดินกัน ใกล้เจอ เราใกล้จะเจอกับไอ้ CatNap หรือยังวะเนี่ย ไหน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  ออฟฟิศ ออฟฟิศ ใส่ไปแล้วครับผม แล้วคือยังไงต่อ อันนี้กุญแจของสกายโดม ไหน อันนี้คือ อ่า อุ๊ย ไปครับผม เราจะต้องเอาอันนี้ไปต่อที่ชั้นใต้ดินนะครับทุกคน โคตรมืดเลยจังหวะเนี่ย ไปไปไปรีบไป หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรโผล่มาแล้วกัน
Okay, that should be enough power. Now take that huge battery to the gas production zone so we can get out of here.
อืม
It's the door by the cable car you arrived on.
โอเค แบบนี้ก็ดีเลย
Good luck!
ไปครับผม แบตเตอรี่เต็มแล้วนะ เราไปที่ไอ้แก๊สสีแดงกันครับผม โอเคครับทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ไอ้ตรงแก๊สนี้แล้วนะครับผม ซึ่งเราได้แบตเตอรี่มาด้วยนะ น่าจะใส่อันนี้ใช่ไหมสีฟ้า ฮะ นี่เชี่ย CatNap อะไรเนี่ย ไฟฟ้าตรงนี้เปิด เดี๋ยว เดี๋ยวอะไร ไอ้เชี่ย CatNap ไอ้สัตว์ กดปุ่ม โอ้โห อุ้ยครั้งนี้แม่งเอาเราจริงทุกคน เอาแล้วแม่งปีนตาม มันปีนตามไงที่เนี่ย CatNap โอเค มันขึ้นตามมาไม่ได้ครับทุกคน แม่งเฮ้ย เชี่ย CatNap แม่งปากยังใหญ่ มันหิวอะไรมาวะน่ะ โอเค โอเค โหลดครับผม เหมือนว่าเราจะเจอของจริงก็ให้แล้วนะ จะรอดหรือเปล่าเนี่ย ไหน โอเค มาถึงแล้วครับผม อืม อันนี้คืออะไรกันเนี่ย เซฟครับผม เหมือนจะมีแบตเตอรี่นะ อันนี้ใส่ แล้วก็อะไร มีไฟฟ้า เดี๋ยวนะ ไฟฟ้าสีเขียวปะ ชึบ แล้วก็ หึ คือยังไง ปึ๊บ ใส่ตรงไหนได้บ้าง ใส่ตรง เดี๋ยวนะ สอง ตึ๊บ ตรงนี้กระโดดไปได้ครับผม เหมือนตรงนี้จะไม่มีไฟฟ้านะครับทุกคน เดี๋ยวก่อน ทิ้งก่อน จึ๊บ ชึบ อันนี้ก็ ไฟฟ้าสีเขียว เอาสีเขียวมา ปึ๊บ อันนี้คือ คืออะไร เหมือนจะเป็นควัน แต่เอาควันมาทำอะไร อันนี้คืออะไรเอ่ย อืม อันนี้เหมือนจะเปิดได้ครับทุกคน นี่ไงแบตเตอรี่ โอเค เราเอาแบตเตอรี่มาทำอะไรตั้งเยอะแยะเนี่ย ไปครับผมใส่แล้ว โอเค อุ้ย เหมือนตรงนี้จะมีไฟติดครับผม ปึ๊บ คือยังไง ไทม์ เอ้ย อย่าบอกนะว่าเราจะต้องยื้อเวลา เชี่ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย CatNap เดี๋ยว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  อะไรเนี่ย แล้วคือต้องแอบใช่ไหม หรือว่าต้องทำอะไร เชี่ย CatNap เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มีควันใช่ไหม ใส่ไป ไอ้เชี่ยตรงนี้ก็มี หนึ่ง อันนี้ตรงนี้ใช่ไหมตรงไหน เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ไอสัตว์ แป๊บหนึ่งกูลนมาก โอเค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  แล้วไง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  error เอ้ยต้องเอาแบตเตอรี่มาใส่อีกใช่ไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อย่าพึ่ง กูลน ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วไงเนี่ย ไอตัวนี้แม่งยังไม่ไปแม่งหน้าด้าน อุ้ยเชี่ย อะไรทำอะไร เชี่ย ไอสัตว์เอ้ย ไปยังอันนี้ไปแล้ว อะไรไฟติดทำไมไฟติด เอ้ยแล้วใครเปิดเชี่ยเอ้ยปิดปิดเลยปิดเลยอันเนี้ยปิดเลย โอเคปิดแล้ว แล้วไงแล้วไงแล้วไง ตรงไหนอีกตรงไหนอีก แป๊บนึงครับทุกคนผมล้นมากอันนี้ไปยัง ไปแล้ว ฮะ อีกแล้วเหรอ ใจเย็นได้ไหมล่ะแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าอย่ามาอย่ามา อย่ามาอย่ามาอันไหนอีกอันไหนอีก ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน อะไร เหมือนจะต้องใส่อีกไอ้เหี้ย ลืมดูด้านบนปิดดีแล้วไม่ใช่เหรอวะ แม่งเอ้ย แป๊บนึงทุกคนผมขอจริงจังก่อน เฮ้ยตรงนี้มี ตรงตรงนี้แม่งก็รอกูอยู่นั่นแหละเพื่อน ไอสัตว์แป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะ กูขอเวลาแป๊บหนึ่ง ตรงนี้แม่งก็ยังอยู่ไอเชี่ยเอ้ย อยู่ไหม อันนี้มี อันนี้คือยังไงนะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กูมีมือเดียวไอสัตว์ เชี่ยเอ้ย ลำบากชีวิตกูชิบหายเลยมึงเนี่ย ไอ้ CatNap ตรงนี้มี ก็หายไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ อีกห้าสิบเอ็ดวิครับผม ทนทนไปก่อน อยู่ไม่นิ่งเลยจังหวะเนี้ยอะ แบตเตอรี่ต่อไปถึงคราวนายแล้วเพื่อน ไปอันสุดท้าย แป๊บนึงผมอยู่ไม่สุขเลย อีกสามสิบสี่วิ ด้านบนโล่งมากเลย อย่านะขอเลย ขออยู่แบบชิวๆได้ไหม อย่ามาเลยนะ สิบหกวิสิบหกวิ สิบหกวิเท่านั้นสิบหกวิ สิบวิสิบวิ มากูว่าชิวแหละจังหวะเนี้ยอย่ามาเลย อย่ามาเลยได้ไหม ไปชิวปล่อยปล่อยจอย เรียบร้อยอะไร ฟึบ อุ้ย CatNap สวัสดีเพื่อนไปดิ โดนยิงไป อุ้ยมันจะพ่น อ้าว ชักดิ้นชักดิ้น เรียบร้อยครับผมโดนช็อต อ้าว Prototype สวัสดีเพื่อน อะไรอะ คือมาช่วยใช่ไหมมาช่วยไอ้แมวนี่ใช่ไหม โอ้โหศรัทธาเป็นพระเจ้าเลยแม่งอุ้ย เรียบร้อย อ้าว แล้วแม่งโดนหิ้วทีนี้โดนหิ้ว แม่งโผล่มาแต่แขนแม่งไม่แน่จริงนี่หว่า โอเคยังไงเนี่ย เหมือนจะจบแล้วใช่ไหม อ้าวแล้วแขนเราก็หายไปด้วยครับทุกคน ไม่หายนี่หว่าอ้าวหาย โอเคเหมือนจะจบแล้วครับผมแล้วเราต้องไปไหนกันต่อ ฮะ
Wow, you did it! You must feel pretty good.
อ่ะ
With CatNap dead, you're one big step closer to the prototype. One step closer to winning. You've made your choice. You're staying to help Poppy. Well, finish the job. This win is yours.
โอเค อันนี้คือใส่นี่ใช่ไหม เรียบร้อย กด ยังไง แล้วไง อุ้ย เรียบร้อยครับผมทุกอย่าง กำลังกลับมาติดใหม่อีกครั้ง Playtime เรียบร้อยครับผมเราได้ย้ายแก๊สไปแล้วนะ แล้วไฟจะไม่ติดให้จริงๆเหรอเนี่ย มืดมากเลยนะเนี่ย อุ้ย ไฟติดแล้วครับทุกคน โอเคแล้วยังไงต่อ มีใครโทรมาไหม อืมเหมือนจะไม่มี
Oh, good, you're here.
ฮะ
And you've done it again.
ป๊อปปี้
The impossible. Just like I knew you would.
อยู่ไหนเนี่ย
Catnap's gone. The red smoke is diverted.
อืม
Everything is falling into place, thanks to you.
อืม อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร
If you're to keep going, then... then you deserve to have the truth. You came back because of your coworkers.
อ้าว หวัดดีครับป๊อปปี้
You want to know what happened
อืม
and why. This... this is your answer.
นี่คือคำตอบเหรอ
We called it the Hour of Joy.
The Hall of Joy คืออะไรไหน อันนี้ใช่ปะ ช่วง ชั่วโมงแห่งความสนุก เหมือนจะเป็นในบริษัทเพย์ไทม์ครับผม อุ๊ย อุ๊ย แล้วมัน มันกินทุกคนเลยปะเนี่ย พนักงานแตกตื่นครับ น่าจะเป็นฮักกี้หรือเปล่า มันเริ่มออกมาอาละวาดครับผม อันนี้คืออะไร มองยากจริงเลยนะเนี่ย อ้าว อันนี้คือตัวอะไรวะทุกคน อันนี้ เอาอันนี้นี่มันไอคุณครูนี่ใช่ป่ะ ไอคุณครูดีไลท์อะ ฮักกี้ อ้าว เอ้ย ตัว ตัวนี้ตัวอะไรวะทุกคน ยังไม่เคยเจอเลยนะ อันนี้เพย์แคร์ครับผม เอ้ย อันนี้ CatNap ปะ ผมว่า CatNap แน่เลยไอตัวเนี้ย อ่า ไอนี่ตรงฉากโรงงานภาคหนึ่ง โอ้โห เกลื่อนกลาด มีแต่ซากศพ เหมือนจะไม่มีผู้รอดชีวิตเลยนะ อ่ะ อันนี้กรงขังป๊อปปี้ โอเค จบแล้วเหรอ
I remember hearing every moment of it.
อืม
It went on so long, so agonizingly long. They tried to hide, to run, anything to stay alive.
อืม
I remember their cries. What's going on? Why is this happening? What are those things?
Senseless slaughter, that's all it really was. They killed everyone. The guilty, the innocent, didn't matter. All that death didn't fix anything. And then, once it was all over, they dragged those corpses down below where they'd never be found. And they ate the bodies to stay alive.
เอ้ย อ้าวป๊อปปี้ไม่ใช่ดิ
Prototype has to die
คิสซี่มิสซี่
for this.
ตัวอย่างสูง
For everything.
อ๋อคือมาเพื่อเอาไอ้ไอ้นี่ลงนะครับผมอ่าแล้วก็สุดลอยได้เฉยแล้วไงต่อต้องตามไหมเนี่ย
Soon as we reach the bottom, we'll send the lift back up. Just hold tight, okay? After you.
คือยังไง โอเคเหมือนเรากำลังจะลงไปด้านล่างกันนะครับทุกคนแล้วคิสซี่มิสซี่ก็จะกดปุ่มให้อ่าบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกัน
All right. Once we hit the ground, we need to be cautious.
อืม
There's something...
เฮ้ย
What? What's she doing? This is...
เสียง jump scare เอ้า
No!
คิสซี่มิสซี่ร้องป่ะน่ะ
No! We're coming! Just hold on!
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
Come on, come on, go faster! Kissy!
คิสซี่เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเสียง jump scare แล้วเสียงมันคล้ายๆกับฮักกี้หรือเปล่าทุกคนจบแล้วเหรอ Poppy Playtime สาม เครดิตโอ้โหมันจะจบไปแล้วนะผมสำหรับเกม Poppy Playtime Chapter ที่สามตอนจบแม่งแบบโคตรทิ้งท้ายอะแบบมันมีต่อแน่นอนนะครับทุกคนโอเคแล้วเจอกันใหม่สำหรับสำหรับคลิปต่อไปนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้หน่อยละกันนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกัน